สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ธันวา สิมาหาดักไอ้โง่ครับผม ดักไอ้โง่มื้อนี้เอามาอันยาวครับผม ยี่สิบห่วง ยาวสิบเมตรครับผม ฝนตกแล้วไม่ไหมไหมเป็นตะปาแล่นดี แต่ขอย้ำนะครับว่า ไอ้โง่เป็นเครื่องมือผิดกฎหมายถ้าเอาไปดักตามที่สาธารณะตามคลองตามบึงธรรมชาติบ่ได้ครับผมที่ผมจะมาดักนี้เป็นที่ส่วนบุคคลครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมหาทำเลใส่ก่อน โอเคครับผมดักเรียบร้อยแล้วครับ พูนจากคุณมา ยาวประมาณสิบเมตรครับผม รอบนี้ใส่ เหยื่อออยน้ำครับผม อาหารปลาดุกกับห้ำ ห้ำปั้นปั้นปั้นแล้วก็ ปล่อยไว้ในรอบครับผม อ่ะเป็นตะเขาท่าอยู่ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ แต่รับประกันครับผม ให้ธันวารับประกันหมานแน่นอน สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มายามไอ้โง่ของเราครับผม นู่นดักไอ้โง่ไว้อยู่ฟังพุ่นครับพุ่น เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะ เอาละแสงแรกของวันกำลังจะมาแล้วครับผม ตอนนี้หกโมงสิบนาที ไปไปลุ้นนำกันครับผม ไปลุ้นกันลุ้นกันครับลุ้นกัน ลุ้นกันจะหมานบ่ หรือสิบ่หมานเลย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบักหอยแล้ว หอยเขาเต็มเลย <laughs> ไอ้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่หน่อย คือเงียบๆบ่มีต่ำเลย มีแต่บักหอย นะ อุ้ยปลานิ่นปลานิ่น โอ้โหโอ้ อุ้ยหลายอยู่หลายอยู่หลายอยู่ อุ้ยปลานิ่นเอียง อุ้ยปลาดุกปลาดุกอุ้ยปลาคอ อุ้ยหลายอยู่ครับหลายอยู่ อืม โอ้โหนะ โอ้ เดี๋ยวมือเดียวเอียงโอ้ปลาดุก ปลาดุกงามงาม ลุ้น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  มีปลาอีกบ่โอ้ย เต็มเลยพี่น้อง อืดปลากระดี โอ้ยคุณน่ะ อืมอุ้ยปลาค่อปลาค่อ อุ้ยปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง พุ่นน่ะ อุ้ยมีปลาค่อนำ ปลาดุกสอง โอ้โห อืม อืม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเด้อขอเก็บก่อน โอ้ หนักบักหอย โอ้ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับ คุณน่ะ อืมคุณน่ะ ปลาค่อใหญ่ ปลาดุกสอง อืม ดุกหน้าบ่นี่แม่นบ่ อืม ดุกสองบักหอย อืม เฮ้ย ปลายังมาเอ้ยหอยยังมาเข่าคักแท้ ปลากระดีครับผม เอาไป ตากแดดไว้ทอด ไปเดี๋ยวผม คัดเอาปลาก่อนเด้อเดี๋ยวสิ เอาไปเทให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับผม ผลงานครับมาดูผลงานของเรา ปลาดุกสองตัวครับปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งดูนะ อู้ ปลากระดีน้ำ ปลานิลน้อยติดหลายครับปล่อยถิ่มเบิด โอ้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งครับพูดนะ โอเคครับผมค่อยติดตามคลิปหน้านะครับเด้อว่าสิไปดักทางไหนสิหมานบ่ <coughs> โอเคครับผม